เช้าๆ มาเดินสำรวจโรงเรือนปลูกผักของเรา นี่ พบขบวนรถไฟของหอยทาก เห็นไหมครับ มากันเป็นแถวเลย นี่ สงสัยจะได้กลิ่นหอมๆ ของผักที่เราปลูกนะครับ นี่ต่อคิวกันเลยทีเดียว ถ้าเข้าไปได้นะครับ โอ้โห มันกินผักต้นเล็กต้นน้อยของเรานี่ ต้นนี่ขาดกลางขาดครึ่งไปเลยนะครับ อุตส่าห์เพาะบ่มเลี้ยงไว้นะ ต้นกล้าผัก แล้วก็ต้นผักของเรา มันกินซะแบบโก๋นเลยครับ ก็จับมาใส่ในถังหมักใบไม้แห้งของเรานะครับ เผื่อจะช่วยหมักใบไม้แห้งให้เราบ้าง <laughs> นี่ครับ ผักหอมๆ สวยๆ ของเรา อันนี้ก็คือสวยในสไตล์ของผมนะครับ ก็เพิ่งจะเพาะปลูกได้ครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์ แต่ก็งามดีอยู่ งามในแบบของเรานะครับ แต่ที่แน่ๆ คือปลอดสาร 100% แน่นอนครับ เป็นผักออร์แกนิกนะ